ครับนอนหลับหน้าบ้านอีกแล้วเด็กคนเนี้ยไข่ตุ๋นครับ อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จ ได้รางวัลเสร็จนอนเฉยเลยไหนดูหน้าสิแม่จ๋าดูสิ น้อง น้องครับ อ้าวหลับจริงๆด้วยอะ เด็กมันหลับแล้วอะ อ้าวแม่นึกว่าหนูหลับเหรอหนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูสบายเลยเหรอลูกอะ คนเก่งเนาะ อาบน้ำเสร็จเลยสบายเลยไข่ตุ๋นน่ะเก่งมากเลยอะอืม อาบน้ำเสร็จก็หล่อเลยนะ ใช่ไหมลูก หล่อเปล่าไหนแม่ดูสิ หล่อไปหมดเลยเนี่ย หล่ออยู่ตัวเดียวนี่ลูกใครก็ไม่รู้เนี่ย ลูกตัวแก่ๆเนี่ยใช่ไหมลูกไข่ตุ๋นแก่ยังแม่ถามไข่ตุ๋นแก่ยังครับ แก่แล้วครับ ไม่เอาไม่เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆจะไปไหนอีกอะจะไปไหน จะไปไหนลูก จะไปไหน